พจน์ฐศักดิ์ผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมขออภิปรายเห็นด้วยนะครับกับการตั้งญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาผลประโยชน์ของการมีกฎหมายควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทความเป็นจริงในประเทศไทย อันดับแรกเราต้องยอมรับความจริงก่อนนะครับท่านประธานว่าทุกวันนี้ มีผู้สูบบุหรี่จำนวนมากไม่ว่าจะเป็นวัยกลางคนหรือวัยรุ่นหรือคนชรา โทษของบุหรี่ก็มีมากเช่นกันแต่ทำไมถึงยังมีผู้สูบอยู่ ผู้ที่สูบก็ยอมรับและทราบเรื่องนี้ดีว่ามีโทษ เขาจึงหาวิธีในการลดการใช้บุหรี่จริง และเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ทำให้เกิดบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมา เขาจึงได้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อลดการสูบบุหรี่จริง ของเขา ความนิยมในการสูบบุหรี่ไฟฟ้า เป็นความเป็นจริงที่เรามองข้ามไม่ได้ครับ ทุกวันนี้มีการขายกันอย่างเกลื่อนกลาด เอาจริงๆแล้วคือถ้า search ใน Google ตอนนี้นะครับบุหรี่ไฟฟ้าทุกท่านเลยจะเห็นเลยว่า มีการขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเต็มโลกออนไลน์ไปหมด การออกกฎหมายและการควบคุมและการป้องกันเนี่ยเพื่อลดอัตราการ ให้ไม่เกิดผู้สูบหน้าใหม่เนี่ย ก็ควรจะมีควรจะเกิดขึ้น เราควรจะมีกฎหมายที่ควบคุม ยกตัวอย่างนะครับกระทรวงประกาศกระทรวงพาณิชย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้ามนำเข้า เราหลีกเลี่ยงได้ไหมครับห้ามนำเข้าตอนนี้มีการนำเข้าเต็มไปหมด ผมเดินไปตลาดตลาดนัดที่ไหนก็ได้ก็จะเจอบุหรี่ไฟฟ้าวางอยู่ขายอยู่แบบ คิดว่าถูกกฎหมายแล้วนะครับตอนนี้แต่ซึ่งจริงๆแล้ว มีกฎหมายควบคุมอยู่ว่าห้ามนำเข้าแต่จริงๆแล้วคือขายกันเกลื่อนกลาด เด็กซื้อได้ ผู้ใหญ่ซื้อได้ใครก็ซื้อได้ครับตอนนี้ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งคำสั่งคณะกรรมการควบคุมคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่ เก้าทับสองห้าห้าแปด ห้ามขายหรือนำเสนอให้บริการ ห้ามขาย ไม่จริงฮะขายกันเกลื่อนกลาดจริงๆห้ามนำเสนอให้บริการก็เห็นกันอยู่ในอินเทอร์เน็ต Facebook Shopee อะไรเต็มมีเต็มไปหมดฮะ หากตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาประโยชน์ของการมีกฎหมายควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทความเป็นจริงในประเทศไทยคือความเป็นจริงในประเทศไทยตอนนี้คือมีคนสูบเยอะมากครับ เดินไปตามถนนตรงไหนตอนนี้ก็มีคนสูบเยอะแยะเลยท่านประธาน ผมจึงเห็นว่าควรจะตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาผลประโยชน์ของเรื่องนี้ครับ ถ้าตั้งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนึ่งก็คือจะต้องมีการวิจัยศึกษาวิจัยครับหาผลเสียผลกระทบของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าครับท่านประธาน ต้องศึกษาให้เห็นกันจริงๆว่าเอ๊ะมันมีผลเสียอย่างไร ต่อผู้สูบและมีผลเสียอย่างไรต่อผู้ที่รับควันบุหรี่มือสอง แล้วเราจะได้ออกกฎหมายเพื่อบังคับใช้ว่าเอ๊ะต้องสูบตรงไหนอะไรยังไงกันนะครับ ตอนนี้คนขายเถื่อนเต็มไปหมดฮะ ทุกคนก็เห็นก็รู้ครับ การทำให้บุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาอยู่ในระบบ มันก็เก็บภาษีได้ หากอยู่นอกระบบ เราเสียนะฮะเราเสียผลประโยชน์รัฐก็เสียผลประโยชน์ ถ้าเราเก็บภาษีได้ รัฐก็มีผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ และถ้าไม่เอาขึ้นมาบนดินสักทีเนี่ย มันก็เป็นช่องว่างนะครับช่องที่จะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ขายและผู้เสพนะครับ ภาษีสุราและยาสูบนี่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ เป็นแหล่งทุนหลัก ของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ งบประมาณตรงนี้สอง สี่ สามถึงสี่พันล้านบาทต่อปีนะครับ ถ้าเราเอาขึ้นมาบนดินได้ เราก็จะมีรายได้และเอากองเอ่อเราเอาภาษีเนี่ย ไปเพิ่ม กองทุนงบประมาณ พัฒนากีฬาแห่งชาติได้นะครับ ผมมีความเห็นนะครับว่าควรจะตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาอย่างเร่งด่วนเลยครับว่า ไม่ว่าจะ ให้ถูกขายแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือใดๆก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปในคณะกรรมาธิการแล้วแต่จะพิจารณานะครับ เกษตรกรนะครับก็เห็นด้วยนะครับคือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่มีแต่แค่ที่เป็นไอน้ำเท่านั้นแต่ยังมีควอตหรือที่เป็นมีส่วนผสมของยาเส้นยาสูบเข้าไปเป็นส่วนผสมนะครับเกษตรกรก็เห็นด้วยก็ขอให้ พวกเขานะครับมีส่วนร่วมในการอ อยู่ในกลไกนี้นะครับของบุหรี่ไฟฟ้าประเภทต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ผมขอเห็นด้วยนะครับขอให้ ตั้งให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาผลประโยชน์ของการมีกฎหมายควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทความเป็นจริงในประเทศไทยครับผม